สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคมนะคะ วันนี้เรามาดูผักสลัดข้างบ้านเราเหมือนเดิมค่ะ สวยแล้วนะคะ นี่ค่ะ กรีนโอ๊คของเราอายุได้ 14 วันนะคะ ที่เราปลูกลงดิน โตแล้วสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน
น้องจีเอาเล็กกันจีฝั่งนู้นน้ำมันฝั่งนี้ไป
นี่วันนี้เรามาพรวนดินนะคะ พรวนดินให้กับผักสลัดของเรา โดยเราใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปแล้ว ปุ๋ยคอกของเราก็คือขี้หมู นี่ค่ะพอเราพรวนเราก็จะอะไรนะคะ
มา
เหมือนคลุกเคล้าให้เข้ากันไปกับดินนะคะ วันนี้เขาทำภารกิจอะไรเอ่ย
ตอนที่หนึ่งใครปลูกก่อน
คนนี้เขา
ให้เด็กๆ
อ๋อ ให้เด็กๆปลูก อันนี้นะคะ คือแบบว่าเราปลูกแซมไว้กลัวว่า
ถ้ามันโตมันไม่โต
มีหนอนมีอะไรมากัดกินนะคะ ก็เลยจะแยกสีนี้ไปปลูกในกระถางค่ะ ไหนดูใกล้ๆค่ะ โอ้นี่ไปกันเลย นู่นเด็กๆรอแล้วค่ะทุกคน อ้าว กระถางไหนก่อนคะ
ของผม
อ้าว
ของผม
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
อ้าว หนึ่ง สองสาม
ยิงฉุบ
ว้า
สามครั้งสามครั้งใครชนะสองครั้งนะเอาหนึ่ง
อ้าว
สอง
น่านะ สองแล้ว เอ้า เออ เอ้า หนึ่ง
ใครชนะเอาพี่มนต์ชนะแล้ว2
เอา
ใน 3
อ้าว
สอง
สองเท่ากันเสมอ
เอาเหรออ๋อสามรอบ
เย้สาม
เอาให้พี่มนต์ก่อนไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพ่อก็เอามาให้อีก
ยอมรับสิเอาพี่มนต์
นี่นะคะ เราจะมาปลูกใส่กระถางนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าของใครจะโตเร็วกว่ากันเอามือกดเข้าไปค่ะลูกสองข้าง
เอามือกดกดข้างๆ เอานี้ใส่ดินเอานี้ใส่เทใส่รอบๆ
นี่พ่อไปทำมาให้จีค่ะ อีกอันนึงพี่มนต์เอามือกดค่ะ
เอามือจับกด สองมือ
นี่ค่ะ
ถ้าตื้อมันเปื้อน
เราจะ ไม่เป็นไรค่ะ เอานิ้วชี้สิคะลูก
กด
ไม่ใช่กด กดดินค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปเอาน้ำมารดค่ะ
เอาน้ำบัวมา
ลดเลยนะ
เดี๋ยวได้ค่ะ มีน้ำหรือยังไปเอามาใหม่ให้เยอะกว่าเดิม
นี่ของใครนี่
นี่ของจีว
ของ
ร จีวรปลูกเลยค่ะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำ
โอ้โห ของจี
เอามือกดไป
มือกดค่ะ หากิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ ต่อไปต้องมารดน้ำทุกวันนะคะลูก ใส่จี ปลูกผัก นี่ค่ะ หากิจกรรมให้เด็กๆทำ พี่น้ำมนต์ พี่น้ำมนต์ก็
กดลงไปอีกก่อน
ปลูก รดน้ำแล้วค่ะ
แมวน้ำ
พี่น้ำมนต์รดน้ำแล้วค่ะ ทุกคน
นี่ เลี้ยงวัวพ่อ
นี่แล้วก็ของพี่จีรดน้ำแล้วค่ะ
ต้นสุดท้ายของใครของแม่ ให้กันเนี่ยตักไว้นะ
นี่เอาเยอะไปไหมลูกน้ำท่วมแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้วจีอันนั้นอยู่ไหนอ่ะไอ้ที่ตักพ่อ
ฮะเอาไม่รู้กับพ่อสิคะ นี่แหละค่ะนู่นไง เด็กๆก็มีกิจกรรมทำกันนะคะ อีกต้นหนึ่งก็เดี๋ยวให้พี่มนต์ทำให้ก็ได้ค่ะพ่อเพราะว่า เดี๋ยวมือแม่เปื้อน นี่นะคะผักสลัดข้างบ้านของเรานะคะ เป็นการแบบว่า
โอ้โห
ปลูกแบบข้างบ้านจริงๆ
โอ้นี่มันหล่น
อีกหนึ่งต้นนะคะเราจะเอามาปลูกใส่กระถางไว้เพราะว่าสีเขาไม่ได้ใน
ขอดินด้วยนะ
เอาดินปลูกของเราก็ เราหมักเองนะคะทุกคนดินแกบดิบแกบดำ เปลือกไข่ทุบแล้วก็ใบไม้แห้งนะคะ รดน้ำ
ใครจะโตก่อน
นี่ของพ่อ
ผม
ของพี่มนต์แล้วก็ของจีวรนะคะมาดูกันว่าของใครจะโตก่อนกัน
ตั้งไว้หน้าบ้าน
กิจกรรม
นี่
ยามเช้า
เอากระถางมาอีกแล้วกระถางมาใส่
ของเรา
ใครจะปลูกสีแดงเดี๋ยวพ่อสีแดงให้ปลูก
มนผม
มันมี
นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ถ้าแทรกมาแล้วมันจะผอม
ข้างบ้านเรามีอะไรบ้างมาอัปเดตนะคะวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคมนี่คือผักกาดหอมอิตาลีนะคะที่เราปลูกในแปลงข้างบ้านของเราเอง ผักกาดหอมอิตาลีแปลงนี้อายุได้ 11 วันค่ะทุกคน 11 วัน ที่เราปลูกลงดินนะคะสวยแล้วค่ะนี่ สวยจริงๆนะคะนี่คือพรวนดินเสร็จไปเมื่อกี้นะคะ นี่ แบบว่า สวยมาก ดูดินนะคะดินเขาจะแบบนุ่มมากเลย อันนี้คือขาวๆคืออะไร คือเปลือกไข่ค่ะเปลือกไข่ที่เรากิน ทำไข่เจียวไข่ต้มนี่แหละค่ะนี่แล้วก็เอามาทุบใส่แบบนี้ละค่ะเพื่อความโปร่งของดินนะคะ
ต้นนี้โตแล้วอ่ะปลูกเสร็จก็โตแล้ว
นี่ค่ะ
ลูก
สวยมาก สวยแบบ คนปลูกก็ยังแบบว่า แต่ละวันเนาะเห็นเขาเรียกว่าอะไรคะความเจริญเติบโตการเจริญเติบโตของผักของเรานะคะ ตื่นเช้ามาในแต่ละวันเขาก็จะโตขึ้น แบบว่าแตกต่างจากเมื่อวาน ทุกวันเลยนะคะโตเร็วโตขึ้นในทุกๆวันนะคะสวยมากนี่คือผักกาดหอมอิตาลีนะคะเราจะมาดูกันว่ามันจะห่อแล้วสวยเหมือนที่เขาโฆษณาไว้หรือเปล่าเป็นครั้งแรกนะคะที่เราลองปลูกผักกาดหอมอิตาลี ค่ะหญ้าก็จะถอนออกไปพร้อมๆกันแบบนี้ค่ะเวลาเราเห็นแต่ว่าดินของเรานี่หมักมาดีแล้วมันก็จะไม่ค่อยมี ต้นหญ้า ขึ้นมานะคะ ถ้าเราเห็นเราก็จะดึงออกไปด้วยเลยค่ะ เป็นการ ดูแลรักษาที่ง่ายมาก แล้วก็ เป็นการปลูกผักที่ง่ายๆนะคะ ไม่ปวดเอว เพราะว่าเราทำแปลงยกสูงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แปลงของเราบางคนอาจจะสนใจว่าอยากจะลองทำนี่ค่ะ ขาตั้งเราใช้เป็นเหล็กนะคะ
ให้นวดเนี่ยนวดใส่
แล้วก็ตรงแปลงจริงๆเราใช้เหล็กกลมนะคะ ฐานรองเราใช้กระเบื้องค่ะ แล้วเราก็ใช้ผ้าใบดำแบบนี้นะคะ ใช้ตัวล็อกค่ะ นี่ ความกว้างของแปลงก็ประมาณ1คืบค่ะ ใช้1คืบ เนี่ยค่ะ ความกว้างตรงนี้
แม่ก็จะเห็นเรื่องอ่ะ
ก็ ประมาณกว้างประมาณ 1.20 เมตรนะคะ ความยาวก็จะประมาณ 3 ถึง 5 เมตรนะคะ แล้วแต่แปลง เพราะว่าบ้านเราฝั่งแคบก็แคบ ฝั่งกว้างก็กว้างนะคะ เนี่ยค่ะ ความยาวของแปลงนี้จะสั้นกว่าเพื่อน เพราะว่าพื้นที่บ้านเราตรงมุมนี้มันจะแคบนะคะ นี่แล้วตัวนี้ก็จะยาวขึ้นไปอีกนิดนึง สองแปลงนั้นจะยาวเท่ากันคือความยาวประมาณ 5 เมตรนะคะ ความกว้างนี่คือกว้างเท่ากัน 1.20 เมตรนะคะ นี่ค่ะ แปลงผักก็จะประมาณนี้ เหล็กก็จะหาเหล็กที่เราแบบว่าบางอันก็เหล็กเหลี่ยม บางอันก็เหล็กกลมนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาทำบ้านเหล็กเขาเหลือนะคะ ก็เลยเอามาทำแปลงผักค่ะ แต่ว่าฐานรองใช้กระเบื้องทุกฐานนะคะ ทุกอัน นี่เลยค่ะ
นี่ก็เอามาปลูกอีกแดงไง
นี่ใช้ตัวล็อก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นผักกาดหอมอิตาลีกับ Green Cos นะคะ อันนี้จะอายุ 11 วันเท่ากันนะคะ อันนี้จะเป็น Green Oak Green Oak อันนี้อายุได้ 14 วันแล้วค่ะ 14 วันก็จะโตกว่านะคะ เพราะว่าอันนี้เราปลูกก่อนนะคะ นี่อายุการ ปลูกต่างกัน ความโตก็แตกต่างกันค่ะ อันนี้จะโตมากเลย สวยมากเลยค่ะทุกคน แบบว่าปลูกเองสะออนเอง นี่ถ้าเอาแบบ
ไปตั้งบนโต๊ะน่ะนี่มน
สวยมากค่ะ
เอาถาด
เราจะติดตั้งระบบน้ำอัตโนมัติไว้ด้วยนะคะ เผื่อวันไหนเราไม่อยู่ เราจะ ใช้ timer ในการรดน้ำให้เรานะคะ นี่ค่ะ ดูหัวสปริงเกอร์แบบนี้ รดน้ำแบบเป็นฝอยๆ นี่ค่ะ คนพรวนดินก็ยังไม่เสร็จนะคะ แปลงนี้คือ Red Oak ค่ะ Red Oak อายุ 14 วัน ในการปลูกลงดิน สวยเลยค่ะทุกคน การพรวนดินทำได้ง่ายๆนะคะ ใช้อุปกรณ์ของแคคตัสไหนค่ะ เอามาดูหน่อยค่ะ ดูไม้พรวนดินนะคะ นี่ นี่ค่ะ ใช้ได้ง่ายๆนะคะ แค่ขูดๆลากๆไป เพราะว่าดินของเรามันนุ่มอยู่แล้ว พ่อเห็นหญ้าไหมนั่น เนี่ย เอาออกค่ะ กำจัดวัชพืชไปในตัว พรวนดินได้ง่ายๆ ดินนุ่มๆ แค่ลากไปลากมาก็แบบว่าเหมือนคลุกเคล้าปุ๋ยคอกให้เข้ากับดินได้แล้วนะคะ นี่
โตขึ้นแต่คนไม่ได้มันชนแล้ว
ง่ายๆอุปกรณ์แค่ตัดเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับผักสลัดได้ค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้พรวนนะคะ จะเป็นแบบนี้ พอเราพรวนมันก็จะเหมือนคลุกเคล้าปุ๋ยคอกให้เข้าไปในดินนะคะ จะไปเป็นอาหารให้กับผักของเรา
อีกกี่ต้นในกระถางหนึ่งสองอีกสองกระถางนะครับมีอันนั้น
ก็พรวนไปก่อนค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ความแตกต่างเกิดขึ้นทันที เดี๋ยวจะให้ดูว่านี่คือฝั่งนี้คือพรวนแล้วนะคะ พรวนแล้วก็จะแทรกซึมเข้าไปอยู่ในดินแบบนี้ ฝั่งที่ยังไม่พรวนก็นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกก็จะอยู่หน้าดินนะคะ พอเราทำการพรวนปุ๊บ ปุ๋ยคอกก็จะลงไปอยู่ในดินนะคะ เป็นอาหารให้พืชอย่างสวยงามเลยค่ะทุกคน
เหมือนไถนานะครับ
เหมือนไถนา เหมือนไถกลบเหรอ กลบหน้าดิน นี่ค่ะ อายุเขาแค่ 14 วัน ก็โตขนาดนี้แล้ว อายุการเก็บเกี่ยว เก็บผลผลิตก็จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
45 วัน
45 วันนะคะเพาะ 15 วันปลูกอีก 30 วันค่ะ
เพาะ 15 วันปลูกอีก 30 วัน
อันนี้ผ่านมาแล้ว 14 วัน เหลืออีกกี่วันคะ
14 วันคือวันไหนวันเพาะบ่
เหลือ 16 ไม่สิ วันปลูก
เหลือ15 วัน
เหลืออีก 16 วันนะคะเราจะได้เก็บเกี่ยว
อีก 2 อาทิตย์กว่า
เหลืออีก 2 อาทิตย์กว่าๆหลังปีใหม่เราได้เก็บผลผลิตแน่นอนค่ะ แต่ว่าปีใหม่นี้ไม่ทันแน่นอนค่ะทุกคน มีลูกค้าหลายๆท่านถามมาว่ามีผักสลัดให้กินตอนปีใหม่ไหม ตอบได้เลยค่ะว่าไม่มี ปีใหม่นี้ได้ชมนะคะ หลังปีใหม่ถึงจะได้กินค่ะทุกคน
ปีใหม่กำลังงามพอดี
นี่แหละค่ะ อันนี้หลงมาไม่รู้เป็นอะไร <laughs> หลงมา1ต้นนะคะ นี่ ที่จริงต้องเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้หลงมา1ต้นเป็นไม่เหมือนเพื่อนเลย นี่แหละค่ะ ปลูกผักข้างบ้านนะคะ แปลงผักก็จะประมาณนี
เรา สองต้นบอกที่มันแทรก้ถ้ามันไม่นั่นมันไม่โต
อ่ะฮะ
มันแหลมฤดูนี้
นี่ค่ะ
สองกระถาง
สวยเลยค่ะ สวยปลูกเอง
ได้ทั้งหมดกี่กระถางเด็ก
ปลูกเองก็คือชื่นชมเองด้วยนะคะ
ๆกี่กระถางครับ
แล้วก็แบ่งปันไอเดียให้เพื่อนๆด้วย
เหลืออีกสองกระถางครับก็หาก่อน
เผื่อคนไหนสนใจนะคะ ทำเป็นแปลงผักข้างบ้านนะคะ
มนยกไปไว้นู่นรอ
จะได้ไม่ปวดเอว
ไปไว้โต๊ะน่ะ
เนี่ยค่ะ
โต๊ะกับแม่ไปเรียงกับแม่แล้วถาง
นี่โต๊ะถาดเพาะของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ อย่างอื่นเราก็ปลูกนะคะ เรากินอะไรเราก็ปลูกสิ่งนั้นค่ะ อันนี้ใบแมงลักกับต้นหอมค่ะ มีผักบุ้งบ้างเล็กน้อย แล้วก็มีชะอมไร้น้ำ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ชะอมไร้น้ำเอาไว้ในถาดนั้นแหละค่ะลูก ถาดที่มีต้นผักสลัดอยู่แล้วนะคะ
วางเอาถาดออกมาเอาถาดออกมาวางไว้ที่อื่น
นี่ค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น ผักกุ้ยช่ายหรือว่าผักแป้นนะคะ เอ้าทำไมมีไก่จีอย่าให้มันไปบ้านเรา นี่ค่ะ ผักแป้นบ้านเราก็จะเน้นปลูกใส่กระถางนะคะ ปลูกใส่กระถางทุกแบบค่ะนี่ อันนี้เพิ่งตัดได้1อาทิตย์นะคะ ผักแป้นหรือว่าผักกุ้ยช่ายบ้านเรานะคะ เป็นผักเศรษฐกิจให้เราได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นผักสร้างรายได้ให้เราในทุกๆอาทิตย์เลยนี่ค่ะ ผักแป้นหรือว่าผักกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็จะเป็นกะหล่ำปลีค่ะ หน้าหนาวเราจะปลูกกะหล่ำปลีนะคะ อันนี้น่าจะได้ประมาณ2เดือนค่ะ2เดือนจะเท่านี้นะคะ นี้ปลูกลงดิน3เดือนนี่คือจะตัดแล้วนะคะ เย็นวันนี้หรือว่าเช้าวันพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มตัดกะหล่ำปลีของเราแล้วนะคะ พี่จีครับ ลองเอามือจับกะหล่ำปลีหัวนั้นดูสิ หัวนั้น มันจะใหญ่กว่ามือพี่จีขนาดไหน เอามือเข้าไปจับเบาๆเอา แตะลงไป ดูนะคะ ดูกะหล่ำปลีหัวใหญ่มาก มือพี่จีเล็กไปเลย มือพี่จียิ่งเล็กอยู่แล้วเนาะนี่ค่ะ
ผมยังมา
นะครับอันนี้ค่ะ
ผมไปเล่นโทรศัพท์นะ
มาม่าอีกไม่ได้กินไม่ได้กินมาม่านี่กินมาม่า
นี่ หัวนี้ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดกันแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเก็บไปส่งให้ลูกค้านะคะ อันนี้คือลูกค้าจะจองตั้งแต่ปลูกลงไปในดินนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าที่แบบคุ้นเคยกันนะคะ เคยได้กินที่เราปลูกในทุกๆปีดู3หัวนี้ค่ะ3หัวนี้ก็สวยมาก นี่ค่ะแล้วก็จะมีผักเสี้ยนด้วยนะคะ ผักเสี้ยนนี้คือเอาไว้เก็บไว้ทำผักเสี้ยนดองนะคะ เราปลูกแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่า กินทีนึงก็ไม่หมดค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปลีเหมือนกันค่ะ กะหล่ำปลี ฝั่งนี้จะหัวเล็กกว่า เพราะว่าไม่ได้แดดเช้านะคะ กะหล่ำปลีชอบแดด ถ้าได้แดดตอนเช้าหัวจะใหญ่มาก ฝั่งนี้จะได้แดดตอนเย็นนะคะ พอเป็นแดดตอนเย็นหัวก็เลยจะไม่ใหญ่เท่าแดดตอนเช้า ทั้งๆที่เราปลูกพร้อมกันนะคะ ดูหัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ แต่สวยเหมือนกันค่ะ ปลูกลงไปแล้วรับรองว่าได้กินทุกหัวแน่นอนค่ะ นี่ก็จะเป็นกุ้ยช่ายเหมือนกัน เราจะปลูกกุ้ยช่ายในกระถางเป็นหลักนะคะ ตามสโลแกนนี้ค่ะ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง นี่ค่ะ ผักของเราที่เราปลูกจะปลอดสารปลอดภัยนะคะ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลย อันนี้คือเราตัดอาทิตย์ที่แล้วนะคะ พอตัดไป1อาทิตย์ ผักแป้นหรือว่าผักกุ้ยช่ายของเราก็จะแตกยอดขึ้นมายาวประมาณนี้ค่ะ
เป็นอะไร
แล้วตอนเย็นวันนี้เราก็จะตัดนี่นี่คือครบอายุแล้วค่ะ
ยกกระถางมากระถางที่ปลูกเมื่อกี้
ครบอายุพอตัดแล้วนะคะ กระถางข้างบนนี้นี่ค่ะ
ยกมา
สวยนะคะ ดอกผักแป้นก็สวยนะ นี่ดอกกุ้ยช่ายนะคะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับให้เราได้ด้วย
มากเลยครับ
นี่ แล้วเราก็จะไปดูฝั่งนู้นค่ะ
แม่บอกแม่ ยกมาอีกยกให้หมด
ยกอะไรคะ เอาเป็นอะไร
ยกมายกมายกมาให้หมด
นี่ค่ะ แล้วฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายที่ปลูกใส่กระถางนะคะ สวยมาก สวยจริงๆ สวยแบบตะโกน <laughs> ใครมาผ่านไปผ่านมานะคะ ก็จะเห็น แล้วก็จะทวงว่า โอ้โห ผักกุ้ยช่ายสวยมาก สวยมากจริงๆ ดูค่ะ นี่ อันนี้คืออายุครบ พอตัดแล้วนะคะ อายุครบ 3 อาทิตย์แล้วค่ะทุกคน สวยมาก นี่ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เอาไปใช้เป็นไอเดียในการปลูกผักได้เลย เราใช้กระถางดำปลูกผักในพื้นที่บ้านที่แคบๆนะคะ แต่ว่าเราอยากปลูกเนาะ เราก็ใช้กระถางดำช่วย คือเอาดินมาใส่แล้วก็สามารถปลูกได้เลยบนนี้ค่ะ พื้นปูนแบบนี้ หน้านี้หน้าหนาวนะคะ ลมก็จะพัดเอาฝุ่นเอาใบไม้มากองติดอยู่กับกระถางหน้าบ้านเราแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเหรอคะ อ๋อ คนสวยเขาปลูกผักกันเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปลูกผักข้างบ้าน ปลูกผักหน้าบ้าน ปลูกผักใส่กระถาง พื้นที่น้อยๆก็สามารถปลูกได้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับเราก็ปลูกได้เหมือนกันค่ะ พอได้ส่งกลิ่นหอมในตอนเช้านะคะ อันนี้คือไม่ค่อยได้ดูแล ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลย ดูโหระพานะคะ สะระแหน่ เรากินอะไรเราก็ปลูกอย่างนั้นนะคะ นี่แหละค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะขอ โอ้ นี่มีเพิ่มเติมเข้ามาที่เด็กๆปลูกเมื่อกี้นะคะ เขาเอามาเรียงไว้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้ก็ประดับได้เหมือนกันนะคะ ปลูกไว้ประดับไว้ ทานได้ด้วยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ คลิปปลูกผักข้างบ้านคลิปนี้นะคะ ก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามดูในคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ เผื่อได้เป็นไอเดียสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากปลูกเหมือนกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ